ครับเหมาซื้อครับเหมาซื้อร้านยางครับเครื่องมือช่างอุปกรณ์ร้านยางทุกชนิดครับ วันนี้รื้อร้านยางซื้อรื้อยางอุปกรณ์ถ่วงล้อตั้งศูนย์ยางใหม่ยางเก่าปั๊มลมห้อยครับ ซื้อทุกอย่างครับ เครื่องมือช่างร้านถ่วงล้อ ถอดยางถ่วงล้อครับ ลมไนโตรครับแบบนี้ครับซื้อหมดครับ ยางใหม่แบบนี้ครับซื้อหมดครับ ซื้อหรือเหมาซื้อทุกชนิดครับ 0986474222 ครับ
แล้วพี่นีก็จะใส่ยางใหม่ นี่เขาเลยถาม เห็นไปตรงเนี้ย10 ล้านจ้า โอ้จ้าได้